สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติแนวทางของวันที่21 เดือน 1 เดือนมกราคม 2568จ้าสำหรับดาวโจนส์วันที่21นะสิออกผลตามปกติแล้วเนาะไอ้จอยก็สิลงให้ตามปกติจะถ้าผลบ่ออกก็คือ ปล่อยผ่านได้เนาะจะถ้าผลออกก็คือรับชมไว้เป็นแนวทางได้เนาะ ถ้าผลบอกมื้อนี้ก็รอ อธิบายกันใหม่อีกทีก็คือมือผลออกเนาะจ้ะ ลงเผื่อไว้จ้ะ ลงเผื่อไว้ก็บ่เสียหายเนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของวันที่21มื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่18ที่ผ่านมาจะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ของเฮาจะให้ตัวใดไปได้เพื่อสิได้เข้าใจกันจ้า วันที่18หุ้นดาวโจนส์ให้ไปที่เด่น8กับ9วิ่งรูดจากสำหรับผล3ตัวบน783สำหรับ83แนวทางของเรามาตรงๆจ้ะ แต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะเน้น70กับเน้น80กับ82เข้ามา83จ้ะ เน้นผิดตัวเด่น8วิ่งรูด8มาตรงๆบ่ต้องกลับจ้ะบนล่าง70โอ้โห ของเฮามี80หลังเข้ามา70ตัวเสียดไปอยู่นิดเดียวเนาะ อันนี้คือผลหุ้นดาวโจนส์ของวันที่18ที่ผ่านมาจะตามนี่เลยแนวทางของเรามาตรงๆจากบน83วันที่21ตามรุ่นกันต่อจ้า ปิดไป วันเสาร์วันอาทิตย์คือวันปกติเนาะวันที่20อันนี้คือปิดไปอีกมื้อหนึ่งมื้อนี้วันที่21ตามรุ่นกันต่อจ้าแนวทางสิ มาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ รอรุ่นไปด้วยกันเนาะจะจังได้กะรับชมไว้เป็นแนวทางจะถ้ามีตัวหมักตัวชอบกะจังคอยตามเนาะถ้าบ่มีตัวหมักตัวชอบก็คือ สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ เลขเด่น วันนี้ให้ไปที่เด่น6กับ7จ้ะ งวดก่อนออก70ตัวละมือนี้ยังได้7อยู่ เบอร์เลขเด่น6 6 7 7จ้า เด่น6กับ7ใส่วิ่งใส่รูดก็เฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะถ้ามักถ้าชอบเนาะ จับคู่เด่น6วิ่งรูด6 6 8 6 9 6 0 6 1 6 3สำหรับเด่น7วิ่งรูด7จ้ะ คู่เด่น7 6 6 7 7 9 71 72งวดก่อนออก70มันก็ขาม70ว่าที่สิมาตัวเดิม73จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าหุ้นดาวโจนส์คืนนี้ขอเน้นไปที่73 76 69 60เบิ้ลเลขเด่น66 77จะขอเน้นไปที่เบิ้ล66สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาค่ำคืนนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะสำหรับตัวเด่นตัวเด่นก็คือตามนี้เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดสามารถนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะแนวทางก็มีเขามีรูดเนาะจ้ะสามารถนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอให้ มาปังๆละค่ะเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า